สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้พาเพื่อนๆไปเก็บตกงานมินิซีรีส์ไนท์ปี สองพันยี่สิบห้า กันดีกว่านะคะสำหรับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้บอกได้เลยธุรกิจด้านมินิซีรีส์ของวงการบันเทิงนั้นก็มีความเติบโตขึ้นเป็นอย่างมาก แล้วก็มีแพลตฟอร์มโดยเฉพาะสำหรับให้ดูมินิซีรีส์ด้วยนะคะที่จีนนะคะที่เขาเรียกว่าหงกัว ก็ถือได้ว่ามีการพัฒนาแล้วก็เม็ดเงินเข้ามาเต็มเลยในตอนนี้ ในประเทศไทยเองเราก็สังเกตได้เนาะตอนนี้ก็จะมีเว็บไซต์บางเว็บที่เอาแบบมีเฉพาะแนวตั้งเลยนะคะซีรีส์มินิซีรีส์แนวตั้งเอามาเหมือนกับเก็บค่าสมาชิกด้วยอะไรด้วยให้คนเข้าไปดูกันเนาะก็เห็นหลายๆเว็บเลยนะคะเพื่อนๆก็ระวังนิดนึงและกันบางเว็บก็มีความแอบแฝงด้วยเนาะลิงก์เลิงต่างๆก็ดูน่าน่ากลัวนะก็ระวัดระวังแล้วกันนะคะสำหรับนะคะงานนี้เนาะมันก็มีพิธีมอบรางวัลด้วยนะคะเขาบอกว่าเป็น Short Drama Award ค่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะมีพรมแดงให้เดินด้วยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ ซี อี โอ ผู้มีอำนาจในชีวิตจริงหลายคนนั้นเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนักแสดงนะคะมากันเต็มเลยนะคะสำหรับนักแสดงมินิซีรีส์ค่ะภาพลักษณ์อันเย้ายวนของพวกเขานะคะพอมาปรากฏตัวในงานเดินพรมแดงนั้นก็ถือว่าต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันอีกนะคะเพราะว่าชาวเน็ตเองต่างก็จับโน่นจับนี่คือจับผิดเออจับผิดจากรูปนั่นแหละเพื่อนๆแล้วก็แน่นอนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตจีนก็มาในทุกๆทุกๆงานทุกๆการเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะคะ <laughs> ก็เราก็มาดูกันละกันว่าเขาพุ่งประเด็นไปที่อะไรบ้างอย่างน้อยก็เสื้อผ้าหน้าผมแน่นอนก็ถือได้ว่าอาจจะต้องมีการพัฒนาเนาะในปีต่อๆไปเดี๋ยวเหล่าบรรดาดารานักแสดงของมินิซีรีส์เขาก็คงได้ประสบการณ์ไปจากคำแซะคำอะไรของชาวเน็ตไปแล้วล่ะเดี๋ยวพวกเขาก็ต้องไปปรับปรุงนั่นเองค่ะอัตราการหมุนเวียนนะคะของนักแสดงละครสั้นนั้นก็เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อเช่นเดียวกันเพราะว่าด้วยดีมานด์ที่มากขึ้นก็ต้องหานักแสดงมาเพิ่มนะคะน่าประหลาดใจมากๆค่ะพิธีมอบรางวัลในปีนี้มีนักแสดงหลายคนนะคะที่ชื่อไม่คุ้นหูเท่าไหร่ก็มาด้วยทำให้ชาวเน็ตต่างบ่นว่าโอ้ทุกวันนี้นี่เหมือนพวกเขารู้จักคนน้อยลงเรื่อยๆนะคะชาวเน็ตบางคนก็คอมเมนต์นะติดตลกประมาณว่าวงการมินิซีรีส์ผ่อนปรนเกินไปสำหรับนักแสดงชายนะเนี่ยบางคนก็ดูแก่บางคนก็ดูเหมือนคนแบบตาฝ้าฟางอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ยังมีการเห็นคุณหยางเหมยเหมยแล้วก็อี้หลงเดินพรมแดงด้วยกันก็ยังทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะประมาณว่าผู้ชายไม่ได้ดูแก่นะแต่ว่าผู้หญิงทำไมแต่งตัวแล้วดูโดโตเกินวัยจังเลยตอนนี้เดินคู่กันเหมือนพ่อกับลูกแบบยืนด้วยกันอะไรประมาณนี้อืม แล้วก็มีศิลปินชายบางท่านนะคะ ก็ใส่สูทที่แบบโชว์กล้ามอกมาเดินพรมแดงด้วย บางคนก็โชว์กล้ามเลยนะคะ ซึ่งชาวเน็ตเองก็แหมเข้ามาคอมเมนต์อย่างตรงไปตรงมาว่าสองคนนี้แข่งกันว่าใครกล้ามใหญ่กว่ากันแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็การจับคู่กันเดินพรมแดงของคุณหวงโยเทียน แล้วก็คุณเลิงป่าก็ดึงดูดความสนใจของผู้คนเช่นเดียวกันค่ะ หลายคนต่างยกย่องความหล่อเหลานะคะ ความดูดีของทั้งคู่ อย่างไรก็ตามบรรณาธิการนะคะ ที่เขียนบทความนี้เขาเชื่อว่ารูปลักษณ์ของหวงโยเทียนนั้นเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ เพราะว่าชุดของเขานั้นมันก็ดูเกินจริงมากไปหน่อยนะคะการปรากฏตัวนะคะของคุณหวังอี้เหวยแล้วก็คุณฉางตันตันบนพรมแดงก็ทำให้หลายคนนั้นรู้สึกเอ๊ะผิดหวังเช่นกัน หากไม่มีฟิลเตอร์แล้วก็เอฟเฟกต์ความงามนะคะ รูปลักษณ์ของทั้งคู่น่าจะดูธรรมดาเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นในปีต่อๆไปก็ขอให้ทำการบ้านเรื่องของแฟชั่นนิดหนึ่งนะคะ ในขณะเดียวกันคุณไปซินอี้แล้วก็คุณจูอี้เหวยซึ่งเป็นคู่รักที่ถูกขนานนามว่าเป็นคู่รักตัวจริงนะคะ ก็ได้แสดงความรักอย่างเปิดเผยบนพรมแดงด้วยล่ะค่ะ พวกเขาทั้งหล่อแล้วก็สวยเลยนะคะน่ารักค่ะคู่นี้สำหรับอี้อินเองนะคะ หลังจากที่ถูกเยาะเย้ยบนพรมแดงมาก่อนเรื่องชุดแล้วก็รองเท้าส้นสูงค่ะ การแต่งหน้าแล้วก็อะไรต่างๆในครั้งที่แล้วเนาะดังนั้นในปีนี้นะคะ คุณอี้อินสวยมาก เธอได้พัฒนาสไตล์การแต่งตัวของเธออย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประสบการณ์บนพรมแดงนั้นเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเธอค่ะชาวเน็ตเองก็ยังแสดงความคิดเห็นนะคะ แม้ว่าชุดของวีอินในครั้งนี้จะดูว่าธรรมดาแล้วก็ไม่น่าจะแพงสักเท่าไหร่ แต่ว่าสไตล์การแต่งตัวนั้นก็มีการคล้ายนะคะกับการแต่งตัวเพื่อไปถ่ายแบบในสตูดิโอก็คือได้รับคำชมนั่นแหละ แล้วก็ภาพลักษณ์โดยรวมของเธอนั้นดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับพรมแดงนะคะของรายการอื่นๆในวงการบันเทิงจีนแล้วเนี่ยก็ต้องพัฒนาอีกเยอะเลยสำหรับมินิซีรีส์นะคะสำหรับพรมแดงของมินิซีรีส์เพราะว่ายังดูขาดขาดเกินเกินอยู่บ้าง แล้วก็นักแสดงส่วนใหญ่ในวงการบันเทิงจีนนั้นมีประสบการณ์นะคะด้านการแต่งหน้าแล้วก็สไตล์มาอย่างยาวนานแล้ว ในขณะที่นักแสดงละครสั้นนะคะ หลายคนกลับคลาดขาดทรัพยากรที่แข็งแกร่งของบริษัทในการที่จะมาสร้างภาพลักษณ์นั่นเอง ดังนั้นก็เลยดูขาดขาดเกินเกินในเรื่องของสไตล์ของแฟชั่นที่ออกงานนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วการปรากฏตัวของนักแสดงนะคะ ละครสั้นกลับดูว่าต้องพัฒนาขึ้นไปอีกเยอะเลย แต่ว่าเป็นที่น่าจับตานะเพื่อนๆแอดหวานคิดว่าในปีหน้าปี สอง พันยี่สิบหก นะคะ ก็จะได้แบบน้องๆ หรือว่าดารานักแสดงจากมินิซีรีส์เนี่ยเขาจะแบบเออปรับปรุงแล้วก็ทำการบ้านมากยิ่งขึ้นสำหรับลุคที่เขาจะมาปรากฏตัวในการเดินพรมแดงโดยเฉพาะในงานนะคะ Short Drama Award นะคะที่เกิดขึ้นหรือเขาเรียกว่า Short Drama Night นะคะประจำปีซึ่งแน่นอนว่าปีหน้าแอดวานคิดว่ามีแน่นอน เพราะว่าตอนนี้มินิซีรีส์นี้มาแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็คนไทยเองก็ชอบใช่ไหมชอบดูแล้วก็ยังมีขวัญใจเป็นพระเอกแล้วก็นางเอกของมินิซีรีส์อีกด้วยนะคะ แล้วก็ฉากที่พวกเราชอบดูก็คือบทละครที่มันไม่เว่นเวอไม่ต้องรอนานแล้วก็เออแน่นอนเขาเขาจูบกันเยอะ แต่ว่าบางเรื่องก็เออจูบบ้างก็ได้ แต่บางเรื่องก็เยอะเกินไป แต่เราก็ถามว่าดูไหม พวกเราก็ดูใช่ไหมคะ <laughs> เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าใครจะเป็นดาวรุ่งของมินิซีรีส์นะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยในช่องคอมเมนต์มาได้เนาะทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายเลยนะคะ แล้วก็บางคนที่แบบดังแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับการทาบทามให้มีโอกาสรับบทในซีรีส์ยาวด้วยเนาะ เราก็ต้องไปดูกันว่าเออผลงานในซีรีส์ยาวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร เขาจะแบบเปลี่ยนทางไปเลยไหมหรือยังสลับไปมาระหว่างแสดงมินิซีรีส์บ้าง แล้วก็แสดงในซีรีส์ยาวๆบ้าง บางคนก็สวยจริงๆนะ อย่างวี่อินเองนะคะ ก็มีคนไทยรักเธอหลายคนเลยนะคะ แล้วก็มีตัวคุณอะไรนะ คุณจ๋ายนะ คุณจ๋ายอี้อิงเองก็น่ารักมากๆเลยนะคะ สวยสวยระดับแบบเหมือนนางเอกในวงการบันเทิงที่เล่นละครยาวได้เลยเทียบได้เลยนะคะ ส่วนพระเอกเองก็มีหล่อๆหลายคนเลยนะคะ ก็ต้องดูว่าในอนาคตนั้นจะรุ่งรุ่งไหมได้รับโอกาสเยอะไหมนะคะ คุณเฉิงเหลยเองก็มาจากมินิซีรีส์เช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้ก็ถาวรแล้วนะคะ ได้รับการเขาเรียกว่าได้รับคำไว้วางใจจากทางนายทุนก็ไปอยู่ทางละครยาวตลอดเลยสำหรับเฉิงเหลยของพวกเรานะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ